ป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนมา 1 ปี 8 เดือน อาการเริ่มแรกคือมีลมในกระเพาะมาก หลังรับประทานอาหารจะมีอาการแน่นท้อง จุกใต้ลิ้นปี่ มีอาการแพนิคก็คือมีใจเต้นเร็ว หายใจลำบากนะคะ หายใจไม่สุด แล้วก็มีเหงื่อออกตามปลายมือปลายเท้าเย็น เลยตัดสินใจไปตรวจที่โรงพยาบาลก็คือมีติดเชื้อ H. pylori ที่กระเพาะอาหาร จุกแน่นหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ โคลงเคลงนะคะ มึนหัวก่อนรับประทานอาหาร อีกอย่างหนึ่งก็คือมีภาวะท้องผูกนะคะ
หลังทาน GRD ไป 7 วันนะคะ อาการโดยรวมก็ดีขึ้นประมาณ 10-20% นะคะ จุกใต้ลิ้นปี่ มีลมในกระเพาะรวมถึงอาการแน่นท้องนะคะ อาการเกร็งของกระเพาะอาหารทุกครั้งที่รับประทานอาหารเนี่ยก็ลดน้อยลงนะคะ ระบบขับถ่ายก็ยังต้องดูต่อนะคะ เพราะว่าก็ยังขับถ่ายเป็นวันเว้นวัน
ก็อาการโดยรวมก็ดีขึ้นประมาณ40% นะคะ ยังมีอาการจุกนะคะ แล้วก็ท้องอืด แต่ว่าท้องอืดนี่ก็ดีขึ้นนะคะ หลังรับประทานอาหารแล้วก็ยังมีอาการที่แบบกระเพาะหดเกร็งนะคะ ก็เลยจะทำให้รับประทานอาหารได้น้อยลงนะคะ ขับถ่ายได้ดีขึ้น ก็เลยทำให้ท้องอืดก็ลดน้อยลงในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราสังเกตตัวเองถ้าวันไหนที่เรามีความเครียดหรือความวิตกกังวลมากกว่าปกติ เราก็จะรู้สึกว่าวันนั้นน่ะจะมีลมแล้วก็ท้องอืดมากกว่าปกตินะคะ
หลังจากที่ทาน GRD มาประมาณ 3 เดือนในปัจจุบันนะคะ ก็คืออาการท้องอืดที่แบบมีแทบจะทุกมื้อ ก็คือตอนนี้คือแทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ก็ยังมีเล็กน้อยนะคะ รวมถึงอาการแพนิคที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือลดลงมากๆ การขับถ่ายก็ดีขึ้นมากๆนะคะ ก็คือเข้าห้องน้ำแทบจะทุกวัน ขับถ่ายแทบจะทุกวันนะคะ ปัจจุบันก็คือทาน GRD เช้า 1 เม็ด กลางวัน 1 เม็ด แล้วก็เย็น 1 เม็ดนะคะ พยายามทำสภาพจิตใจให้ดีไม่เครียดนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะ หมอเอกแล้วก็ทีมงานนะคะ ที่ให้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการในการทาน GRD ในครั้งนี้ จากที่เดิมไม่มีความสุขในการรับประทานอาหารในการใช้ชีวิต ปัจจุบันก็คือมีความสุขในการทานอาหารแล้วก็ใช้ชีวิตมากๆเลยค่ะ